สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe หกสิบสี่ Tarot Channel แห่งการดูดวงผ่านไพ่ยิปซีแล้วก็ไพ่ Oracle นะคะ คลิปนี้หมอโบจะมากับคอนเทนต์แฟนเก่านะคะ PICK A Deck นะคะ แฟนเก่าของเราเขาอยากจะกลับมาไหม เขาจะกลับมาไหมนั่นแหละ <laughs> แฟนเก่าเรานะคะ อ่า ไปเจาะจงใน ในเด็กไพ่นะคะ จะมีเก่าแบบเพิ่งเก่า <laughs> เพิ่งเป็นแฟนเก่าหรือเก่านานแล้วเขาคิดและรู้สึกกับเรายังไง เขายังคิดถึงเราไหม เขาจะกลับมาไหม เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ แฟนเก่าของคุณเป็นยังไง แฟนเก่าของคุณเป็นยังไง เขาคิดถึงคุณไหม เขาอยากจะกลับมาหาคุณไหม แสดงว่าคนที่เข้ามาเลือกกลุ่มนี้ แสดงว่าเป็นคนที่เพิ่งเลิกลากัน มีประเด็นเลิกลากันไปแล้ว เป็นฐานะก็คือแฟนเก่าอาจจะเลิกไปนานหรือเพิ่ง เลิกก็ได้ เราจะให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง แนะนำว่าดูคลิปแบบนี้ให้ดูเป็นบันเทิงนะคะ อย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวเนาะ วันนี้ก็จะมาแค่สามสำรับนะคะ ให้คุณได้เลือกนะคะ energy ของแฟนเก่าว่าจะเป็นยังไง แล้วก็ใช้ไพ่ส่องใจ นะคะ ในการส่องความรู้สึกของเขา ว่าเขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณณตอนนี้เลยนะคะ โอเค เข้าประจำตำแหน่งนะคะ เลือกสำรับไพ่ของคุณได้เลยนะคะ วันนี้ก็จะมี <laughs> หินไพไรตะเกียงนางฟ้านะคะ สามช้อยให้คุณได้เลือก หรือคุณจะเลือกไปที่เด็กไพ่ก็ได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ โอเค เลือกได้เลยค่ะ ห้าวินะ หนึ่ง สอง สาม โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ กองแรกก่อนนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับคุณเลยนะ คุณจะเลือกให้ใครเป็นแฟนเก่าคุณ แฟนเก่าคุณมีกี่คนก็ใส่เข้าไปตามนั้นเลยนะคะ ดูเป็นบันเทิงนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง โอเค เริ่มกันที่หินไพไรก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับคนที่เลือกกลุ่มแรกนะคะ สาวกหินไพไรนะ เรามาดูกันว่าแฟนเก่าคุณนะคะ ณ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง เขาคิดถึงคุณไหม เขา อยากจะกลับมาหาคุณบ้างไหม เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ โอเค ขอดูสถานการณ์นะคะ แฟนเก่าของคุณตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ Energy ของแฟนเก่าคุณนะ เก้า เก้าอะไร <laughs> เก้าเหรียญสองดาบ Judgment โอ้โห Devil ขึ้นมา ก่อนหน้านี้เขาก็ เขาก็คิดเขาหาคำตอบกับชีวิตเขาอยู่เนาะ เขาจะเอายังไงอะ ไม่รู้ว่าเป็นรักสามเศร้าหรือเปล่าอะเนาะ มัน มันยากนิดนึงอะ ถึงเขาจะเลิกกับคุณไปแล้ว เคสนี้หมอบอกว่า เขายังตัดคุณไม่ขาดหรอก ตอนนี้ห้าสิบห้าสิบนะ ยังตัดคุณไม่ขาด อาจจะตัดขาดได้แล้วครึ่งนึงนะคะ กำลังที่ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดนะคะ ในช่วงเวลานี้ว่าจะเอายังไงดีนะคะ จะกลับหรือไม่กลับ แต่ก็แอบส่องเราอยู่อย่างเงี้ย มาดูความรู้สึกนึกคิดตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกนะคะ นึกคิดตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างคะ Energy แฟนเก่า เขาคิดและรู้สึกยังไงกับเรื่องราวของเรา ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างกับความรู้สึก ดูเหมือนเขาจะชิลๆภายนอกอะเนาะ อืม แต่มันมีความสับสนทำให้เขาต้องคิดต้องตัดสินใจ ดูซิใบแรกนะคะ มีความวุ่นวายไม่ได้แบบจะมาได้แบบอย่างใจนึกนะคะ ต้องแบบเหมือนกฎจราจรนะ <laughs> ไม่ได้แบบว่าติดไฟแดงนะคุณ แต่มันเป็นแบบ เหมือนมันไม่ได้ง่ายอะ ถ้าพูดถึงก็เหมือนรถติดนะ เออ มันต้องมีช่วงมีจังหวะของมันนะคะ ตอนนี้เขาเหมือนแบบติดกฎจราจรอยู่ เหมือนรอบางอย่างอยู่นะคะ วงล้อแห่งโชคชะตา นะ วงล้อแห่งโชคชะตา มารดา ตอนนี้ตัวของเขาเองอาจจะ อยู่ในช่วงที่แบบดูแลคุณแม่ก็ได้นะคะ หรือว่ามีความ ผูกพันกับคุณแม่ที่เขาจะต้องไปดูแลแม่นะคะ หรือว่าช่วยเหลืออย่างเงี้ย ช่วงนี้เขาเป็นเหมือนแบบบางคนอาจจะถูกกักตัวนะคะ ในเรื่องของโควิด หรือว่าอยู่ในพื้นที่ที่ ไม่สามารถที่จะเป็นอิสระได้อะค่ะ เออ ออกไปไหนไม่ได้ หรือเป็นช่วงเวลาที่เขาอาจจะสันโดษก็ได้นะ ช่วงนี้เขาสันโดษนะคะ ถ้าไม่ได้กักตัวก็อาจจะสันโดษก็ได้นะคะ นักมายากล The Magician นะคะ The Magician นี้หมอโบมองว่า บุคลิกของเขาน่ะ ที่จริงแล้วเขาก็เป็นคนที่ฉลาดว่องไวคล่องแคล่วนะ คนนี้อาจจะเป็น energy ของ ของชาวพฤษภนะคะ ของชาวพฤษภของชาวอะไรอีกคะ พฤษภเมษ มังกรกันนะคะ โอเค เรามาดูกันนะคะว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงถึงคุณบ้างนะคะ สถานการณ์เขาเป็นอย่างนี้แล้ว ดูเหมือนจะมีความสุขเนาะ แต่มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ นะคะ มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ มาดูเขา เขาคิดถึงคุณไหมก่อน เขาคิดถึงคุณไหม เดี๋ยว อย่าพึ่ง คุณน่ะ คิดยังไงกับแฟนเก่าคนนี้คะ ขอดูคุณก่อนนะ คุณอยากกลับคืนดี คุณอยากจะคืนดีอะค่ะ เออ คุณรอเขากลับมาคุณจะยกโทษให้เขานะคะ เนี่ย คุณเสียใจที่เขาทิ้งคุณไปหรือจากไป หรือได้เลิกลากัน หมอบอกว่าคุณรอคอยการกลับมาของเขานะคะ คุณพยายามขอโอกาสหรือคุณรอโอกาสนั้นให้กลับมาคืนดีกันนะ ตัวเองอาจจะเป็นธาตุลมธาตุน้ำก็ได้นะคะ อืม คุณรอเขาอะ แล้วคุณก็ต้องการที่จะได้รับการแก้ไข ให้อภัยเขา เขาให้อภัยเราอะไรอย่างนี้นะคะ คุณรู้สึกห่วงเขาอะ แคร์เขาด้วย มาดูว่าตอนนี้เขารู้สึกเขาเขาคิดถึงคุณไหมอะ เขาคิดถึงคุณไหมนะคะ Emperor ขึ้นมาเลย คิดถึงค่ะ The Lover คิดถึงอะ รอคอย รอคอยอะไร คิดถึงแต่มันไม่ได้ง่ายอะนะคะ คิดถึงแต่มันไม่ได้ง่าย หมอบอกว่ามันน่าจะมีบางอย่างที่เขาต้องการ เขาต้องการความชัดเจน เขาต้องการชีวิตรักที่มันราบรื่น เขาต้องการชีวิตรักที่มันแบบสมบูรณ์อะ เออ ประมาณเนี้ยนะคะ เออ เขาก็อาจจะต้องแบบใช้เวลาคิดนะ เป็นเหมือนคนเลือกคู่อะคุณ เป็นคนที่เลือก หรือเป็นคนที่แบบเลือกมากเหมือนกันนะ คนคนนี้นะคะ คิดนั่นคิดนี่เป็นคนที่รอบคอบนะคะ เนี่ย ตอนนี้ก็ยังคิดอยู่ กังวลอยู่ วิตกกังวลอยู่ ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะตอนนี้ เขารู้สึกเหนื่อย คิดถึงคุณแล้วมันเหนื่อยเหรอคะ เขารู้สึกเหนื่อยกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะเนาะ เขารู้สึกเหนื่อย เขาอยากเริ่มต้นใหม่โดยที่แบบไม่ได้มีเจ้าเดวิลเนี่ยนะคะ ถามว่าเขาอยากติดต่อคุณไหม หมอโบมองว่าเขาอยากติดต่อคุณนะ เขาอยากติดต่อคุณค่ะ หมอโบว่า ห้าสิบห้าสิบ เขาจะติดต่อมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คนกลุ่มนี้เขาจะติดต่อมาหาคุณ อือฮึเขาจะติดต่อกลับมานะคะ อาจจะมีการได้พูดคุยกันเกิดขึ้นนะคะ เนาะ ก็ลอง ลองดู เพราะว่ามัน อย่างน้อยมันก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ ที่เขาแบบยังเอาไปคิดไปทบทวนว่าจะกลับหรือไม่กลับอย่างเงี้ยนะคะ อืม แต่หมอบอกว่าน่าจะกลับเนาะ อย่างน้อยเขาก็คิดถึงเราแล้วอะนะคะ มาดูว่าในช่วงเวลานี้นะคะ คุณรู้แล้วแหละว่าชีวิตเขาเป็นยังไงนะคะ ช่วงนี้ ขอดูเจ้าเดวิลหน่อยสิ เนี่ย พันธนาการเขาอาจจะตัดคุณไม่ขาดนั่นแหละ ยังไงเขาก็จะกลับมานะคะ สำหรับกลุ่มแรกนี่คือแบบ นะ สำหรับกลุ่มแรกนี่คือไม่ต้องไปไกลอะค่ะ สองเหรียญมากับหกเหรียญนี่คือกลับมาแน่นอนนะคะ เนาะ กลับมาแน่นอน ยังแอบส่องคุณอยู่นะคะ แต่บางทีหญิงหญิงมีอีโก้นิดนึง มาดูความรู้สึกของคุณส่องใจคุณกันบ้างนะคะ ที่จริงแล้วในใจลึกๆคุณคิดยังไงกับเขา เรือกระดาษ คุณอยู่เหมือนแบบ จิตใจไปนึกถึงแต่เขาอะ เออ อยู่แบบเหมือนไม่ได้มีชีวิตชีวาเนาะช่วงนี้ <laughs> คิดถึงแต่เขามาก แสดงว่ากลุ่มนี้เพิ่งเลิกกันได้ไม่นาน เพิ่งห่างกันได้ไม่นานนะคะ บางครั้งคุณแบบก็รู้สึกเกลี้ยว คุณรู้สึกโกรธ รู้สึกงอนเขานะ ที่เขาเป็นแบบนี้นะคะ บางทีคุณก็อยากจะปล่อยไปเลยอย่างนี้ก็ได้ นะคะ บางทีคุณรู้สึกมัน ไม่ใช่ตัวของตัวเองก็มีอ่ะ เออ เมื่อไหร่จะติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ย คือเขาตัดสินใจอยู่แล้วคุณก็หงุดหงิดไง เออ จะอะไรนักหนา เล่นตัวนักหนาอย่างเงี้ยเนาะ โอเคนะคะ สำหรับคนที่เลือกกลุ่มนี้นะคะ สิ่งใดที่เขาคิดอยู่ในใจแล้วเขาอยากจะบอกคุณบ้างขอดูหน่อยสิ รู้แต่ว่าโอกาสที่จะกลับมาก็มีอ่ะ ขอความจริงใจได้ไหม ที่มันมั่นคงนะคะ ขอความเป็นไปได้ได้ไหม เนี่ย เพราะเขารัก ขอความรักแท้จากเราได้ไหม ถ้ากลับมาเนี่ย ขอสิ่งที่ดีๆ ขอความรักที่มันเป็นเรียว รักแท้ได้ไหม ยังไงก็กลับนะคะ สำหรับคนกลุ่มแรกนะ เนี่ย เขาก็หวังว่าความรักนี้มันจะสมบูรณ์นะ กับการกลับมาครั้งนี้ คงจะไม่ได้มีปัญหาอย่างที่เคยเป็นอีกนะ นะคะ สิ่งที่อยู่ในใจนะคะ เพราะในที่สุดเขาก็รักคุณมากอะ เขาจะค้นพบคำตอบนี้นะคะ โอเคนะคะ นี่ก็คือ อ่า คำตอบของคนที่เลือกหินไพไรนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับสาวกตะเกียงนะคะ เรามาดูกันนะว่าแฟนเก่าคุณนะคะ เขาจะกลับมาไหม ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ อืม เราจะให้ไพ่เล่าเรื่องใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ โอเค Energy ของแฟนเก่าคุณเป็นยังไงนะ ตอนนี้ขอดูหน่อยนะคะ Energy แฟนเก่าคุณนะ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง คนที่คุณถามถึง The Moon เศร้านะคะ เศร้ามากเลยค่ะ เศร้าเหงาท้อเหนื่อยด้วยนะคะ โอ้โห รู้สึกอกหักถูกเท นะคะ เขาน่าจะเป็น energy ของชาวธาตุไฟนะคุณสิงห์ สิงห์ธนูเมษหรือราศีมีนก็ได้นะคะ อืม เหนื่อยอ่ะ เขาเหนื่อยกับชีวิตนะคะ เศร้าเหงาท้อสับสนกับชีวิตนะตอนนี้นะคะ คนคนนี้ที่คุณถามถึงเนาะ อืม มาดูว่า เขาคนนี้ ณ ตอนนี้นะคะ เขา เขาเป็นยังไงบ้าง ขอให้ไพ่สองใจบอกเปิดเผยสิ ณ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างคะ ส่องใจเขา เขาเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้ เขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ กับเรื่องราวของเราเขารู้สึกยังไง เขายังคิดถึงคุณอยู่ไหม ว้ายอกหักมากเลยอะ <laughs> เขา เขาคิดถึงคุณนั่นแหละค่ะ ตอนนี้ ถ้าคุณพวกคุณเพิ่งเลิกกันไป เอา โอเค เอากรณีที่เพิ่งเลิกกันไปก่อน เพิ่งเลิกกันไปเนี่ย ตอนนี้แบบ หัวใจของเขาอะเหมือนแบบ นะ เศร้านะคะ เยียวยาน่ะ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ขาดหาย หลังจากที่ไม่มีเรานะคะ เหมือนจิ๊กซอว์ที่มันขาดหายไปอะนะคะ โห โรแมนติกแท้ ด้วยรักและผูกพันนะคะ ถ้าเขาเพิ่งเลิกลากันไป เขาคงทำใจไม่ได้นะคะ เศร้าอะ มูลแล้วก็มูลอีกดูสินะคะ เขาเศร้ามาก เขาเหงา เขาท้อ เขาคิดถึงคุณ เขาอยู่ในความกังวล เขาอยู่ในความที่แบบไม่สบายใจ เขาคิดถึงความผูกพัน มันมีบางอย่างที่ขาดหายไปอะนะคะ ถ้าพวกคุณเพิ่งเลิกกันไปนี่เขาเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าคุณมาถามถึงกรณีที่เป็นแฟนเก่านานนานๆแล้วมาดูซิ แฟนเก่าเนิ่นนานของคุณเขาเป็นยังไง แฟนเก่าที่เลิกไปนานแล้ว โอ้ ถ้าเลิกไปนานแล้วเขาคงไม่ได้คิดถึงคุณหรอก ดูซิใช่หรือเปล่า ดาวบริวาร เขาคิดถึงคุณแค่บางครั้งนะ ถ้าแฟนเก่าที่เลิกกันไปแล้ว ตอนนี้ชีวิตเขาแฮปปี้นะคะ ชีวิตเขาแฮปปี้มาก แฟนเก่าที่เลิกไปนานแล้วนะคะ เขามีความสุขกับการได้เริ่มต้นชีวิตของเขา แต่อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของความ ความเป็นตัวตนของเขาที่สร้างความทุกข์ให้ตัวเขาเอง เขาอาจจะเจอปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าอยู่ตอนนี้ สำหรับ energy ของแฟนเก่าที่เลิกกันไปนานแล้วนะคะเนาะ ชีวิตเขาดูดีมีความสุข แต่เขาไปตกอยู่ในพันธนาการรักซ้อนรักสามเศร้า ถ้าเลิกกันไปนานแล้ว คลิปนี้มีอิทธิพลสามเดือนไม่เกินหกเดือน มาดูว่าแฟนเก่าของคุณนะ ไม่ว่าจะเลิกกันไปนานหรือยังไม่นานเนี่ย มาดูซิว่าเขาจะกลับมาไหมนะคะ เขาจะกลับมาไหม มีแนวโน้มที่จะกลับมาไหมนะคะ ภายใน สามถึงหก เดือนนี้มีแนวโน้มจะได้เจอจะได้กลับมาไหม Emperor High Justice Queen of Wands เครียดอะ บางคนกลับมาก็เป็นได้แค่เพื่อนกัน บางคนน่ะกำลังคิดอยู่จะเอายังไง อยู่ในช่วงของการตัดสินใจที่จะย้อนกลับมาหาคุณนะคะ กลัว ทำไมอ่ะ ทำไมเขาถึงเครียดขนาดนี้นะคะ หนึ่งนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เย่อหยิ่งนะคะ เป็นคนที่เย่อหยิ่งแล้วเป็นคนที่แบบไม่กล้าก็ได้นะ พอถึงเวลาก็ไม่กล้าเนี่ย เครียดวิตกกังวลนะคะ ถามว่าในใจลึกๆเขาอยากกลับมาหาคุณไหมคะ เขาอยากกลับมานะคะ เขาอยากกลับมา เขาคิดถึงคุณมากนะคะ เขาคิดถึงคุณมาก คนคนนี้ ถ้าเลิกกันไปนานแล้ว คนคนนี้เขาไม่เคยลืม พวกคุณอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้ ถ้ากรณีที่เลิกกันไปแล้ว แต่เขาไม่เคยเอ่ยความในใจว่าเขาจะกลับมา แต่ถ้าเพิ่งเลิกกันได้ไม่นาน เขาอยากกลับมามากนะคะ แต่เขากลัวคำตอบที่แบบเป็นได้แค่เพื่อนกันอย่างเงี้ย เออ มาดูความรู้สึกของคุณ มาดู energy ของคุณก่อนดีกว่า คุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง คุณคิดและรู้สึกกับเขายังไง คุณคิดและรู้สึกกับเขายังไงนะคะ หมอโบมองว่าช่วงนี้ energy ของคุณเหมือนจะ move on แต่คุณก็ลืมเขาไม่ได้ คุณ คุณน่าจะรักเขาคนนี้มากอะนะคะ คุณรอคอยกลับมา คุณรอคอยการกลับมาของเขาอยู่นะคะ สำหรับสาวกตะเกียงเนี่ย คุณรักคนนี้มากนะคะ คุณไม่เคยลืมเขาเลย รักหนักหน่วงด้วยนะคะ รอให้เขากลับมามีความมั่นคงด้วยกันนะคะ คุณหวังว่าเขาจะติดต่อกลับมา หวังว่าเขาจะกลับมาอย่างเงี้ย คุณรู้สึกแบบนี้กับเขานะคะ คือรักมากแคร์มาก หืม เหมือนคุณพยายามจะส่งอะไรบางอย่างไปให้เขาหรือเปล่าคะ ความทรงจำ คุณพยายามจะเล่าถึงความทรงจำนะคะ คุณเจ็บปวดมากๆที่ไม่มีเขา สายน้ำแห่งชีวิตนะคะ คุณพยายามจะทำใจนะ แต่มันยังทำไม่ได้อะเนาะ อืม คุณพยายามที่จะทำจริงๆ คุณพยายามที่จะทำใจให้มันผ่านไป คุณทั้งทุกข์นะคะ ทั้งทุกข์ทั้งเจ็บปวดนะ รอคอยการกลับมาของเขากับการที่เขาทอดทิ้งคุณไปเนี่ยนะคะ หรือว่ามีเหตุให้เลิกลากัน แต่หมอโบว่ามาฟันธงว่า สามถึงหก เดือนนี้มีแนวโน้มนะที่จะกลับมา มาดูว่าเขาเนี่ย เขาคิดถึงคุณมากขนาดไหน เขาอยากจะกลับมาเร็วๆนี้ไหม เขาคิดถึงคุณแน่นอนเนี่ย เห็น The Moon เนี่ย คิดถึงคุณนะคะ คิดถึงคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาอยากจะกลับมาแล้วพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะ เขาอยากคุยกับคุณตอนนี้เขาแอบส่องคุณด้วยนะคะ มันมีการเปลี่ยนไปอ่ะ เออ เขากลัวคุณเปลี่ยนไป หนึ่งในนั้นคือเขาอยากกลับมาหาคุณมากนะคะ ตอนนี้อยากกลับมานะคะ อยากกลับมา แต่มันมีความกลัวอะไรบางอย่าง เขากลัวอะไรคะ กลัวคุณไม่เอาเหรอ กลัวคุณไม่เลือก เขาอาจจะกลัวคุณไม่เลือกก็ได้นะคะ กลัวคุณไม่เลือกเขาก็ได้เนาะ คนนี้จะกลับมานะคะ เขาอยากกลับมานะคะ ชีวิตตอนนี้เขาทุกข์เขาแย่เขาหนักเขาเศร้านะคะ เนาะ ขาดกำลังใจ ขาดอะไรที่ขาดหายไปอ่ะ มันเป็นเหมือนจิ๊กซอว์อ่ะ เราเป็นส่วนหนึ่งในนั้นของเขาไปแล้วอ่ะ ในความคิดของเขา ในหัวใจของเขาอย่างเงี้ยนะคะ อืม ดูสิ เหมือนเขาแคร์คุณมากเนาะ สำหรับคนกลุ่มนี้นะคะ หมอบอกว่าเขาแคร์คุณมาก แล้วเขาก็อยากจะกลับมาต่อจิ๊กซอว์กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคนะ คงได้คำตอบกันไปแล้วนะคะ สำหรับคนกลุ่มนี้ ในที่สุดก็คือเขาอยากจะกลับมานะคะ ชีวิตตอนนี้ไม่ได้ราบรื่น ขาดเราไปแล้วมัน ขาดเราไปแล้วมันแบบ มันหดหู่อะนะคะ สำหรับคนกลุ่มนี้น่าจะไม่นานนะ เพิ่งเลิกกันใช่ไหม ชีวิตของเขาบางคนอยากจะถามว่าเขาเป็นยังไงบ้าง คือห่วงเขาไง เออ มาดูเจ็ดคทาของเขา ทำไมเขาเป็นเจ็ดคทา เขาเจอเรื่องยากๆ เจอเรื่องทุกข์ๆนะคะ มีการที่จะต้องแบบ เออ ไปพบปะผู้คนหรือว่าเกี่ยวกับการทำงานของเขานะ อย่างเงี้ยนะคะ มีเรื่องให้ต้องดีลเยอะแยะมากมายนะคะ สิ่งที่เขาทำอ่ะ เขาพยายามกับชีวิตของเขาอยู่นะคะ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยนะคะ เขาเหนื่อย สับสนหาทางออกไม่เจอนะคะ กับสิ่งที่เจอในสภาพชีวิตของเขา แล้วยังมาคิดถึงคุณอีกนะคะ เบื่อ เขาเบื่อมากนะคะ เหมือน มันมีการตัดสินใจอ่ะ มันมีการตัดสินใจที่ ที่อยากจะ move อะ แต่มัน move ไม่ได้อ่ะ มันคิดถึง มันคิดถึงเราอ่ะ มีแต่อยากจะกลับมานะคะ หมอบอกว่ายังไงเขาก็จะกลับมานะ สำหรับกลุ่มนี้ มันขึ้นอยู่กับคุณน่ะ นะคะ ขึ้นอยู่กับคุณเนาะ หมอบอกว่าเขาจะกลับมานะคะ โอเคนะคะ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังเนาะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับคนที่เลือกนางฟ้านะคะ สาวกนางฟ้าเรามาดูกันนะคะว่า แฟนเก่าคุณนะคะ เขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้ เขาคิดถึงคุณไหม แล้วเขาจะกลับมาไหมนะคะ มาจะมาตอบคอนเทนต์นี้นะคะ Energy แฟนเก่า คนที่คุณนึกถึง มาดูตอนนี้ซิ เขาเป็นยังไงบ้าง ขอดูพลังงานแฟนเก่าของคุณนะ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง King of Cup <laughs> กำลังทำใจเหรอคะ Page of Swords Six of Wands Hermit เหมือนเขาเป็นคนแบบใจเย็นน่ะ คนนี้เป็นคนที่ใจเย็นมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำในสไตล์ใจเย็นอ่อนโยน ดูมีเสน่ห์อ่ะ ดูเป็นคนอบอุ่นน่ะนะคะ เนาะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำ Nine of Cups นะไม่ใช่ King ธาตุน้ำก็จะมีกรกฎมีนพิจิกนะคะ เนาะ มีความเป็นธาตุลมผสมอยู่ในนั้นด้วยนะคะ เป็นคนที่โรแมนติกนะคะ ดูดีบุคลิกดีมาก คนคนนี้นะคะ ตอนนี้เหมือนเขาอยากจะแบบ ศึกษาหาความรู้อะไรบางอย่าง เขากำลังประสบความสำเร็จในชีวิตของเขาบางเรื่องนะคะ เนาะ กำลังไปได้ดีอะ ตอนนี้ชีวิตของเขา มาดูว่า เขาคนนี้นะคะ เขาคิดถึงคุณไหมนะคะ ความรู้สึกเขาก่อน ความรู้สึกของเขาเป็นยังไงตอนนี้ ความรู้สึกของเขาคนนี้เป็นยังไงนะคะ Hangman เหรอ ตอนนี้เป็นเฉยๆเหรอคะ แต่คนนี้เป็นมูเตลูอยู่นะ มือปืน เป็นคนที่นิ่งจริงๆอ่ะ คนที่สตรองนะคะ มีอีโก้ด้วยนะ เออ มีอีโก้ด้วยนะคะ คนคนนี้เป็นคนต่างชาติหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เป็นนิ่งๆ เป็นคนที่มี มีแผนสูงนะ เออ นะ ตอนนี้เขาอาจจะมีแผนนิ่งทำอะไรบางอย่าง บางครั้งการนิ่งอาจจะนิ่งกักตัวก็ได้นะ หรือว่าเขาเองอาจจะช่วงที่แบบเก็บตัวอยู่คนเดียวนะคะ อยู่คนเดียวทำบางสิ่งบางอย่างอยู่อย่างเงี้ย อืม แต่เขาเป็นคนที่สตรอง เป็นคนที่แบบมีความเป็นผู้นำนะคะ แล้วตอนนี้อารมณ์ของเขาแบบเหมือนพยายามหลุดออกมาจากคำว่าหุ่นเชิดนะคะ เออ แบบอยากที่จะเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดอย่างเงี้ย เหมือนที่ผ่านมาไม่เคยเป็นตัวของตัวเองหรือเปล่านะคะ ตอนนี้เขาเป็นเหมือนแบบ เออ ไพ่ ถ้า ถ้าไพ่สลับกับกัน เขาอาจจะไม่ใช่ตัวที่แท้จริงของเขาก็ได้ เหมือนรู้สึกอีกอย่างแสดงอีกอย่างนึงอย่างเงี้ยให้โลกเห็นอย่างเงี้ยนะคะ เออ มาดูสิคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะตอนเนี้ย เอาเป็นว่าเขาคิดถึงคุณก่อนดีกว่าเนาะ เขาคิดถึงคุณหรือเปล่า เขาคิดถึงคุณหรือเปล่า ขอดูซิ Queen of Wands บล็อกกันหรือเปล่าคะเนี่ย พวกคุณบล็อกกันหรือเปล่า อืม Chariot บางคนทางไกลต่างชาตินะคะ หมอบอกว่าเขาก็ยังมีใจคิดถึงคุณอยู่แหละ แต่ไม่ได้คุยกันนะคะ ไม่ได้คุยกัน ยังคิดถึงบ้างแต่ไม่ได้คุยกัน เขามีภาระ เขามีหน้าที่ เขาเป็นคนที่เหมือน เป็นสไตล์ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยน่ะ คนนี้นะคะ แล้วก็มีความมั่นใจอยู่นะ เออ ตอนนี้ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม มัน เขาเองก็สับสนน่ะ เรื่องราวระหว่างคุณนะคะ เขาคิดยังไงก่อนดีกว่า ไพ่แห่งการคิดถึงไม่มี รู้แต่ว่าอาจจะไม่ได้คุยกัน หรือมันยากนะคะ มันยากระหว่างเราอย่างเงี้ย อืม มาดูซิว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ เหมือนไม่ได้คุยกัน บางคนถึงขั้นบล็อกกันหรือเปล่า หวังว่าคุณจะไม่บล็อกเนาะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ Justice สามถ้วย Page of Wands Three of Wands ตอนนี้เขาอาจจะมองคุณแค่เป็นเพื่อนกันมากสุด ได้แค่เป็นเพื่อนกันหรือเปล่า อืม เขายังรู้สึกดีกับคุณในลักษณะของเพื่อนนะคะ ปรึกษาปัญหาครอบครัว ช่วยการตัดสินใจ อะไรอย่างเงี้ย ยัง ยังมีโมเมนต์นี้อยู่นะ สำหรับบางคนไม่ได้บอกว่าต้องเป็นทุกคนนะคะ เนาะ มันยังมีโมเมนต์นี้อยู่ในเรื่องของแบบ เป็นเพื่อนได้ คุยได้แบบเพื่อนนะ อย่างเงี้ย แต่เขาปิดกั้นหัวใจเขานิดนึงนะ นะคะ คุยได้ บอกเล่าเรื่องราวได้ ถ้าพวกคุณไม่ได้บล็อกกันนะ นะคะ อืม เหมือนพวกคุณก็รู้จักครอบครัวกันดีอยู่นะคะ มาดูว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาอะ มาดูตัวตนของคุณ Five of Wands ทะเลาะกันสับสนเหรอคะ โอ้ คิดถึงเขาอะ คุณคิดถึงเขานะคะ อยากเริ่มต้นใหม่ด้วย อยากคุยกับเขา อยากเจอเขาเนี่ย เจ้าธาตุน้ำเนี่ย นะคะ คุณคิดถึงเขานะหมอโบว่า คุณอยากเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณอยากคุยกับเขาด้วยนะ ความรู้สึกของคุณ คุณรักเขาแหละ เออ รู้นะคะ คุณรักเขา อยากคุยกับเขา มันเป็นรักแรกเจออะ กับคนคนนี้รู้สึก รู้สึกเอ็นดู รู้สึกรัก รู้สึกผูกพันอะนะคะ อืม มาดูว่าเขาจะกลับมาไหมเนาะ ดูไพ่ของความคิดถึง เราไม่ได้ค่อยคิดถึงเรามาก คิดถึงแต่แบบการงานหน้าที่ เหมือนเขาอยากจะ move on นะคะ เนาะ มาดูเขาจะกลับมาไหมคะ มีแนวโน้มจะกลับมาไหม Ten of Wands อืม สามถึงหก เดือนนี้มาหรือเปล่า มาไม่มา เดท ไม่มาเหมือนเขาจะทำใจอะคุณ มันหนักอะนะคะ ไม่รู้ว่าเลิกกันเพราะอะไร แต่ยากที่จะกลับมานะคะ ยากที่จะกลับมา อืม เป็นคนจริงจังอยู่เนาะ คนคนนี้ The Empress เหมือนเขาพยายามที่จะ มันยังเจ็บปวดอยู่อะ สามดาบนะคะ มันอกหักอยู่ น่าจะโกรธอยู่หรือเปล่าคุณ หรือไม่ก็เป็นอะไรที่แบบว่า ไม่ได้คิดนะที่จะกลับมา คิดถึงอยู่บ้าง แต่ว่าไม่ได้คิดที่จะหวนกลับมาขนาดนั้นนะคะ ยังเจ็บปวด ยัง ยังอกหักกับสิ่งที่เราทำ หรือว่าเขาทำก็ไม่รู้สินะเนี่ย มันเป็นสามดาบเกิดขึ้นนะคะ เขาไม่กลับมานะคะ มันเป็นอกหักเลิกลาไปแล้ว เขาไม่กลับมา เขาอยากจะ move on อย่างเดียว คือใจเขาอะ มันตายไปวัน วัน ตั้งแต่วันที่เราเลิกกันแล้วอะนะคะ อืม มันเหมือนคนไร้หัวใจอะนะคะ บางทีอะ ทั้งๆที่เป็นคนที่โรแมนติกนะคะ ทำไมต้องเป็นสามดาบ ก็พยายามนะ ไม่ใช่พยายามที่เป็นสามดาบไม่รู้ว่ามีรักซ้อนหรือว่ารักทางเลือกหรือเปล่าเนาะ ทั้งๆที่เขาก็รักเรา เราก็รักเขานะคะ แต่มันได้จบกันไปแล้วอ่ะ เออ เหมือนเขาอยากจะ move on นะคะ สำหรับกลุ่มนี้นะคะ energy ของเขาดีนะคะ คิดถึงเรามากไหม คิดถึงเป็นบางครั้งบางคราว ไม่ถึงกับโหยหานะคะ ก็นึกอ่ะ แต่ไม่ถึงขั้นอยากจะทัก อยากจะติดต่อ แล้วก็ไม่ ไม่ แนวโน้มไม่น่าจะกลับมานะคะ ยังไม่เห็นช่วงของการกลับมาเนาะ อืม ถามว่าเคยรักไหม เคยรักค่ะ โอเค เอาแหละ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ก็ได้รับคำตอบไปแล้ว หวังว่าคงไม่งอนไม่น้อยไม่โกรธหมอโบเนาะ ก็ เราต้องเรียนรู้ที่จะนั่น ถ้าเขาไม่กลับมา ก็ เคยคุณเคยได้ยินคำนี้ไหม ถ้าเธอไม่ทิ้งฉันก็ไม่เจออะ ถ้ายังรักเธอฉันก็ไม่เจอเขาอะ เออ มันต้องมีเหตุผลของมันสิ ที่เราจะได้เจอคนใหม่ ที่เขาจะได้เจอคนใหม่ ถ้าไม่ใช่นะคะ มันก็ต้องมีเหตุให้ต้องออกจากกัน แต่ถ้าใช่ยังไง มันก็ต้องได้กลับมา หรือต้องได้อยู่ด้วยกันอยู่ดี ให้เราคิดอย่างนี้นะคะ หรือว่าเราทำดีที่สุด เขาเข้ามาในชีวิต ก็อาจจะมีส่วนที่หลงเหลือนะคะ ทุกคนเลยแฟนเก่า คิดถึงแต่สิ่งที่ดีๆ เป็นเพื่อนกัน แล้วมีความรู้สึกที่ดีๆ แล้วก็อโหสิถึงสิ่งที่เราเคยทำไม่ดีต่อกัน มันจะทำให้ต่างคนต่างเริ่มต้นใหม่ได้ดีนะคะ โอเคนะ ก็ขอให้คุณโชคดีทุกๆคนทุกๆทีมนะคะ ก็ได้คำตอบวันนี้มาแบบสั้นๆนะคะ เนาะ โอเคค่ะ อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วยนะ ตามหาคลิปไหนไม่เจอก็ไปดูได้ที่ playlist นะคะ สวัสดีค่ะ